สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ วันนี้รอบค่ำมีในส่วนของประเด็นที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมอัปเดตล่าสุดนะครับในส่วนของ พายุนะครับ Depression หยินซิ่งนะครับซึ่งตอนนี้อ่อนกำลังลงจากไต้ฝุ่นนะครับเป็น Depression ตอนนี้กำลังเข้าถล่มในส่วนของเวียดนามนะครับ เวียดนามตอนกลางอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับในช่วงค่ำนี้ มีประเด็นที่น่าจับตามองนะครับผู้ชมก็คือ หลังจากที่เคลื่อนตัวเข้าในส่วนของเวียดนามแล้วนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับแต่มีมีมีเรื่องที่น่าสนใจก็คือ อัปเดตทิศทางล่าสุดนะครับ มีโอกาสที่จะเคลื่อนตัวเข้าในส่วนของประเทศไทยนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ของสองโมเดลตรงกันนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกนะครับในช่วง วันสองวันนี้โดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานตอนใต้นะครับ อีสานตอนใต้แล้วก็อาจจะถึงทางด้านโซนตะวันออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนิดนึงนะครับตรงนี้เป็นข้อมูลช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับ ก็พอเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้วเขาก็เคลื่อนตัวมาทางด้านตะวันตกนะครับทั้งนี้เนื่องจากในช่วงนี้ มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาเริ่มที่จะถอยนะครับเริ่มที่จะถอยกลับไปนะครับทำให้พายุเคลื่อนตัวมาทางด้านตะวันตกได้อย่างตรงๆนะครับไม่ได้เคลื่อนตัวลงมาต่ำแล้วครับ ถ้าดูจากตรงนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปวันพุธนะครับดูจากโมเดลตรงนี้ ทางด้าน ภาคอีสานตอนใต้นะครับทางด้านตอนใต้ของโซนอีสานมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้อิทธิพลของหยินซิ่งที่น่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ ก็เคลื่อนตัวมาทางด้านฝั่งนี้ส่งผลทำให้ประเทศไทยบางพื้นที่นะครับถ้าดูจากตรงนี้ก็คือ ทางด้านศรีเมืองใหม่อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพิบูลมังสาหาร แล้วก็ทางด้านเดชอุดมนะครับตรงนี้คือพรุ่งนี้เช้านะครับโมเดลพรุ่งนี้เช้าวันพุธนะครับ แล้วก็แถวสำโรงทาบนะครับเบญจรักษ์นะครับก็เป็นรอยต่อระหว่าง อุบลราชธานีอำนาจเจริญแล้วก็ ศรีสะเกษนะครับนี่คือในช่วง เช้าวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือหลังจากที่เขาอ่อนกำลังลงเป็นในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก็เคลื่อนตัว มาทางด้านตะวันออกนะครับ ก็เคลื่อนตัวมาแล้วก็ที่น่าจับตาดูนะครับพอช่วงนี้นะครับช่วงสายๆยังคงเป็นโซนนี้นะครับ อุบลราชธานีนะครับฝั่งตอนใต้นี่นะครับนาจะหลวยน้ำยืนนะครับ ทางด้านเดชอุดมนะครับ แล้วก็แถวช่องเม็กนะครับพิบูลมังสาหาร ฝั่งนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับกันทรลักษณ์ศรีสะเกษนะครับขุนหาร ขุนหาญเบญจรักษ์สำโรงพายุนะครับไพรบึงกันทรลมนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ ดูในส่วนโมเดลตรงนี้ก็คือเคลื่อนตัวมา แล้วก็ที่น่าจับตาดูนะครับก็คือหลังจากมาด้านนี้ก็ วกกลับนิดหนึ่งนี่คือข้อมูลของ โมเดล อี เอ็ม ซี นะครับ อี เอ็ม อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับพอช่วงบ่ายทางด้านอุบลราชธานีนะครับอุบลราชธานีกันทรพิบูลนะครับศรีเมืองใหม่ แล้วก็อำนาจเจริญป่าติ้วทรายมูลยโสธรนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้ไพรบึงกันกันทรลักษณ์นะครับเดชอุดมนะครับ นี่คือในส่วนของ หยินซิ่งนะครับตอนนี้อ่อนกำลังลงเป็น depression แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็วกนิดนึงนะครับดูตรงนี้ค่อนข้างซับซ้อนวันพุธนะครับ วันพุธช่วงหัวค่ำนะครับ ช่วงนี้ ในส่วนของมวลอากาศเย็นถอยกลับนะครับมวลอากาศเย็นถอยกลับ ก็อาจจะส่งผลทำให้นะครับโซนนี้ ทางด้านปลายประเทศไทยฝั่งนี้นะครับน่าสนใจนะครับนี่นะครับพอช่วง คืนวันพฤหัสนะครับต่อเนื่องเช้าวัน คืนวันพุธต่อเนื่องเช้าวันพฤหัสนะครับโซนนี้อุบลราชธานีสุรินทร์นะครับ กาฬสินธุ์ขอนแก่นบางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็นางรองละหารทรายบ้านกรวดนะครับสังขละนะครับโซนนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับ ถ้าดูในส่วนของทิศทางตรงนี้นะครับอัปเดตทิศทางล่าสุดของหยินซิ่งนะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอวัน พฤหัสเช้านะครับ ตอนนี้อ่อนกำลังลงน่าจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก็เคลื่อนตัวเข้ามาแถวท้ายๆประเทศไทยนะครับตรงรอยต่อระหว่างอีสานกับ อีสานกับตะวันออกนี่นะครับสุรินทร์นะครับทางด้านสุรินทร์บุรีรัมย์ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับแล้วก็โคราชบางส่วนมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้นะครับถ้าดูในส่วนของ โมเดลอัปเดตโมเดลล่าสุดนะครับ ในช่วงวันพรุ่งวันพฤหัสนะครับเช้าวันพฤหัส ตัวนี้ก็น่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับก็มาสลายตัวใกล้กับประเทศไทยนี่นะครับปลายประเทศไทยแล้วก็เคลื่อนตัวเข้ามาส่งผลทำให้นี่นะครับมีฝนตกนะครับในโซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับตรงนี้ ในวันพฤหัสภาคตะวันออกแล้วก็อีสานตอนใต้นะครับอีสานนี่เป็น บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็ทางด้านนครราชสีมา โซนตะวันออกก็คือทางด้านนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วนะครับ ชลบุรี จันทบุรีนะครับระยองแล้วก็ตราดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับ นี่คือทิศทางอัปเดตทิศทางนะครับ ในช่วงวันพฤหัสช่วงวันพฤหัสบ่ายนะครับ ก็ ถ้าดูจากตรงนี้ โซนภาคตะวันออกทั้งหมดนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ แล้วก็อีสานตอนใต้นะครับ ไล่มาตั้งแต่โซนทางด้าน บุรีรัมย์นะครับ มหาสารคามขอนแก่นนะครับ บางส่วน แล้วก็ทางด้านสุรินทร์นะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมานะครับ แล้วก็ทางด้าน ตาพระยาสระแก้วนะครับสระแก้ว โป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะครับระยองชลบุรีนครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้ว มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับตราดจันทบุรีนะครับ ตราดจันทบุรีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับตรงนี้เป็นโมเดลในช่วง วันพฤหัสนะครับช่วงเย็นวันพฤหัสนี่นะครับก็วิ่งตามมานครราชสีมาสระแก้ว นครราชสีมาชัยภูมินะครับ บุรีรัมย์แล้วก็ขอนแก่นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับช่วงนี้ก็คือเป็นในเรื่องของมวลอากาศเย็นเริ่มที่จะถอยล่นขึ้นไปนะครับส่งผลทำให้มีฝนตกหนักนะครับในโซนนี้ ก็เป็นอิทธิพลของหยินซิ่งนะครับที่พอมวลอากาศเย็นถอยร่นไปนะครับ ก็ทำให้ ในส่วนของตัว พายุเคลื่อนตัวนะครับแล้วก็มาสลายตัวแถวประเทศไทยนี่นะครับ ก็ระหว่างนั้นก็ทำให้ในโซนของในส่วนของประเทศไทยมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับก็เดี๋ยวจับตาดูนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากโมเดลอีกโมเดลหนึ่งก็จะค่อนข้างจะให้น้ำหนักตรงกันนะครับ บี โอ เอ็ม เอ นี่นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือ เคลื่อนตัวเข้ามาในช่วง พรุ่งนี้นะครับก็จะทำให้โซนทางด้านอุบลราชธานีนะครับมุกดาหารแล้วก็อำนาจเจริญบางส่วนศรีสะเกษ ศรีสะเกษสุรินทร์นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะตรงกันนะครับสองโมเดลโมเดลของ ทางด้าน บี โอ เอ็ม เอ แล้วก็ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนี่นะครับ นี่คือในส่วนของ คาดการณ์แนวโน้มฝนนะครับในช่วง วันสองวันนี้นะครับเนื่องจากอิทธิพลของหยินซิ่งนะครับหยินซิ่งยังไม่หมดฤทธิ์นะครับ หยินซิ่งก็คือมีทิศทางเคลื่อนตัวเข้ามาแล้วก็ที่สำคัญอาจจะต้องดูอีกสองลูกนะครับที่ตามมานะครับเนื่องจากพอมวลอากาศเย็นถอยร่นไปแล้วเนี่ย เขาอาจจะเคลื่อนตัว ลงมานะครับใกล้เคียงในส่วนของไทยมากขึ้นก็เดี๋ยวคงต้องต้องติดตามดูในส่วนของแนวโน้มนะครับแต่ภาพรวมนะครับก็คือถ้าดูจากตรงนี้ก็คือในช่วง วัน พุธพฤหัสนะครับก็จะทำให้โซนทางด้านภาคอีสานนะครับอีสานตอนใต้แล้วก็ทางด้าน ตะวันออกนะครับรวมทั้งภาคกลางบางส่วนมีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกหนักได้นะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ ก็ เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ